เฮเสียคือเมืองไทยนี่ต้องม,มีความพุทธพุทธเหนือจะน้อยเนาะเพาจากบ้านมาใกล้นี่เขาต้องปกความพุทธพุทธมาไล่ไล่เพื่อกินหอดบ้านกินหอดเน่งก็แ,นแ,นแนทนเฮวอัดเอาเนาะสื่อใครลูกว่าก็ได้ใครลูกดิบโอ้ตายแล้วมาไขเขาว่าเนี่ยได้เหนใายตามเบาภาวะตุ่มแล้วภาวะเป็นตุ่มเพื่อมีขีดหมาที่ ตัวกันเลยนะเจตัวไอ้ออออดิบโมหไหนใครดิบมากกระกยาวแล้วหมอกระปุกมีพงเขามาอยู่ไทยใหม่ๆได้ันบ่าท่านมีมียังในห้องหนึ่งกระุ่กมีมี่ังมีแต่ทรงกับเสือเพิ่งเท่านั้นแหละหมอตัวไอ้ร้างมายัางบ่กมีได้ทุกคนมาสูส่ชีวิตอยู่ไทยนี่ถือว่อยากเติบอกิสนส้มีและซองคน กินเขาหน่อยหนึ่งสบายดี่ทุกคนสบายดีสวัสดีแลกเหลืองงาดเนาะครับคนชีวิตของชาวลาวที่เขามาเห็นงานอยู่ไทยตัายได้ง่ายอยู่ไทยประมาณนี้ย่างก็มองคนเดียวกระมือเนี่ยเอาเหี้แน่เตาเนาะแกวมุกเหลือง xong cùng, cùng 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 cả xong cùng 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 người cùng người cùng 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 mà cùng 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 nhà cùng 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 ได้เนวกินที่ว่าเขาเห็ดมาจากหานนองคือวอนทำงานเราสักได้ข้าวเจ้าเสียเห็ดแนวกินเนือกินอยู่หองแต่ดีไปอีกอย่างหนึงน่งก็คือว่าประหยัดไปในโต้มาเห็เดเบียกคือเมืองไทยนี่ต้องเลยมีความพุดธทนหน่อยจะน้อยเนาะเขาจากบ้านมาใกล้ดีเขาต้องปกความพุทธ้นมาลายลายๆเพื่อกินหอดบ้านกินหอดนั่งก็ แทนแเทวศ์เอาเนาะเรื่องขีนอดบ้านนี้ผู้ใด้กับกอิอดอยู่แล้วเนาะมา,าอยู่ไทยนี่ถ,นถ้าคนใดที่ว่าบะเก้ยเขามาอยู่ในประเทศไทตนี่ยเขามาแรกๆแง่ซือ้ออิทพรอิทพรบ้านขนาดอันนี้นี่แต่สักด้านนี้เคยมีประสบการณ์ที่ว่าเคยเขามาเห็นงานอยู่ไทยแล้วครั้งหนึ่งเนาะก็เลยเริ่มสิ้นหมดนซะ ตอนที่ว่ามากขังแหลโอ้โคตรกินหอดบ้านขนาดแต่ลุ่งอย่ารถมาหอดกันมาหอดรุเงเเพล็กต้อมากขังแหลกันซึ้อไายก๊ับบ้านทัานที่ยังมาเรื่อยๆเพื่อเอาสักีด้ยนะูเห็นงานยูแถว สิเป็นเคสว,วอร์เนกน,นเป็นบุหรีกนะคับที่มูไม่ได้หรอกี่นาะถ้าเคาท,ที่นีคนบาดเจ็บาองสังกงมาอยู่หลายคะแนาเนสดงสีสาร,สยาสสสารอย ้างเมื่อของเอสักดาเนาะยางเมื่อเรื่อยๆนี่ก็เป็นบอลขามถนนเนี่ยเดือดสิ้นแล้วครับกานเดี๋ยว่าผมมีหมนะเนาะอยู่คนเดียวส่วนมากคุณเกียบเลกๆแห่งคัแห้งผมมีหมยังว่าอยู่ครับหนองไส้ ได้เคยเป็นแล่ท hmm. like okay. yeah, mm ุกคนเขือมากเงืเท็บแรกๆโอ้ขอลยน้องขอหน้าเงื่ะหยากเงืนเดือนกัน้อยเนาะเงืนเดือนน้อยแล้วมันมีค่าใส่ใจไล่แถวเฮ้ยรเงหนึ่งถึงสามเดือนสเดือนนะะมันจะมีเงินเกีบเลยคือเงินเท่านี้มันจะมืดไปกับ คาบัตคาหองคามาจําเเข้าเสืออยู่หองเสาค์คาหองกับทียบใส่อนี้กับคนคางแพง่ใ่หหองนี่ซองสามพันสามพันเ่นคัานามาให้กับพกอยปรกมันเดือนสามพันสามนะกับมาเสียคาบาตดีนาะคือบอกสักหนเหตุเอมโบยห้องหอเห็นงานก เหตุโมยูเลยประมาณหมื่นสองหมื่นสองเมานี่ที่ว่าบริมีเงินเก็บเพราะว่าเอาเงินนั้นไปเห็ุบัตรโมยูเบิดเหตุโมยูยังทุกอย่างเาต้องใจเองเนาะเหตุยูคือใบอนุญาตทำงานหมื่นสองบุตรใดทุกคนหมื่นสองพัยกสัญญาเห็ดเจ้ว่าถือเจ้าว่าแพงเนาะ แต่ว่าคิดถืกอถกอิ้วกรถือเนอะถือว่าสออมาแล้วก็ตัดสินใจเหตุเอ็มบูยูเลยเพราะว่าเข้ามาด้วยว่าเขามือมีใบอนุญ,ญาตทําง,งานไปสมาัางานอยู่ใจก็เขาบุคอยรับดอก,กคนเขาบริไัทเนาะถือว่ามีแต่บัตรสปอร์ตมันก็พิดกฎนไมยแหละแต่ว่าพวมมาในงานอยู่นี่แล้วก็ตัดสินใจเหุเอ็มบูยูเลยเพอเพิ่งงานก็น นะเจ่ะโอเคอยู่เนาะนะจ๊ะในายจ้างะะาเป็นกะใจดีเพือ,อ,อคนกลางดีเลยแลหละเปลี้ยงเขาเลี้ยงยังมาเห็นงานอยู่นี่กับผมเคยหายเคยดานอ่างจากบอลที่ไว้เคยไปสมัครอย,ยูนนะะ่ที่อื่นด้วยส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ว่าเริ่มหนาวโอ้โว่า ข้างบ้านหอหนาวคืวบอบ่แต่ว่าอยู่เพียงเท่นี้เริ่มหนาวเนาะเริ่มมีลมพัดมาพอถึงกันว่าหนาวแห้งแต่ว่าผูซื้อหัวมันเขอาสูแล้วดูหนาวแล้วอยู่บ้านแท่ว่าเป็นอย่างไงเนาะคิดหอดบ้านกับคิดนอดนะทุกคนแต่ว่าก็ยังข้าบผ่านบ่ไอ้ยังในอดทนอยู่นี่ไปก่อนผาดว่าซีอูท้ายประมาณซองปีเนาะสีลองเก็บเงินมึงเช่าก่อนมันสีไหนจากบ่เนาะ ผ่านมาสองสามเดือนผมมีเงินเก็บเหลาเบี้ยกับบริกินได้บริเปลินไปเทียวชื่อมูตอนนี้ก็เอามูส่วนบรกินเหลากินเบี้ยกับปฏิเสธไปเลยพอเข้ากับหัวอ่งเ้าวในบริมีเงินเนาะมีเงินที่ตโตแล้วบ่กกาไปน้ำมูโอ้ทุกคน สิว่าลำบากก็ลำบากสิว่าบ่ลำบากก็บ่ลำบากมาใส่ชีวิตอยู่ทางบ้านทางเมืองเนาะเขาเคยอยู่บ้านนอกเขามาอยู่ในเมืองการปรับตัวการใส่ชีวิตก็ค่อนข้างเปลี่ยนเวลาเนะาะเดี๋ยวสังดาสีปิดคลิปเท่านี้เนาะขอบใจเด้อทุกคนที่เขามาบึงเดี๋ยวเหมือนาสักดาอาจจะมีคลิปไปเที่ยวในกรุงเทพเนาะ แต่ก็บสี่ทายคลิปลงยูทูบคือเก่็สองสักดาเส้นแนวนะทุกคนว่าสีปิดคลิปยังหัปิ๊ดเนาะนีกอย่างยางเมาอนหองพอดีน่องไส้ก็ลังมากแต่ต่อบัดมาเบิ้งทุกคนว่าเราสิใดอียังมากินเนาะไงไส้แท้เนี่ออเหมือนนี่ได้อยังมากินเขม่าเขม่าเด้อทุกคนเช็กบ้านหนึ่ซื้อมา <20. S 1> ออยี่สิบบาทไปต่อยใ่ชาวบ้านนกตเรว่าวียไปมุงทหารโอ้แสบอยู่นาขอ,เอาเ่เพิ่งอะนใยางมกินน้ำมาออกมาเพิ่งนะับนีไขรูนไขลูมาทุกคนีนของมาจากไซแดนเสื้อ,อยูเล่าพังเล่า,รา,า,ลา,าหรือังไทยพังเล่าังไท่มนีใคร ข่ามาอ่แยู่เ้อเขาามอ่ะะเลยอ่าเบิ้ง่าเอันนี้ของกินขอยนอะไหนมาแต่หาว่ามันสิไรยังไงนี่แล้วกินอั็นของขอยามาแะไการขเฮ็ดงานสิมีน้ำจิ้มแจวแล้วก็ไก่ยยากับ,กบขา้าอันนี้ก็เป็นแล้วกินที่ว่ามอญไทยเฮอยู่บ่ได้คือปินลงลุเลยนะ นี่เป็นข้าเจ้าชุวขอสวยคนไทยกันนี้จิ้มแจ่วหามากินมาเนี่ยอกมากไ้รูกรดใไ้รูกบูซกขคได้ไ้รูกบูซกนี่ว่ากบุกคักเลยนหอนี่ขมเหลาตค่ือแทม รือาหารกรปิดมัย้ยล่ะดูนันอาลาะดิซูกี่ว่าใครลูกนะอย่างบัวซสู้มสูไสื้ไอไส่ดิบซื่อไข่ดิบมาลองลองน้อยอื่นบ <c oughs> ้างอก็ตนเลยอา่หมอดเดดเดดมาตรอุหแล้วหายนางบุตรหุดแล้วต้องหมอหมอน เสือไกรลูกมันก็ได้ไกคลูกดิบโอ้ตายแล้วมาคายเข้ามาเนีได้กันคายตามมาเข้า่าตุ่มแล้วเข้า่าไปตุ่มเพื่อมีขี้มหาที่ตัวกันเลยนะตัวไอ้ดิบโอ้ไหนไครดิบมาก็บาดยาวแล้วหมอก็บ,บาดมีคงเข้ามาอยู่ไทยใหม่ๆเด้มันบอกท่านมีมียังในห้องหนึ่งก็บามีมีซังมีแต่ ตรงกับเสือเ่เท่านั้นแหละหมอัวยสร้างมัยังห่มีได้ทุกคนมาสูส่ชีวิตอยู่ไทยนี่ถือว่ายากเติบกินซนีและซองคน้นกินเขาหน่อยหนึ่งนี่ตุ่มในห้องมมดงนี่องามดงมาเอาจะไองไปถ่ายคลิปในห้องโมดองนี่บาง,ง,นนะงคนเขามาในี่กัน เสือม่น่อยเดียวนองไส่ผูไปตตอบัดก็ได้เนาะเสือเ้มาเลยนี่ยแส่บขนาดเข้ามาได้กินเร่งเข้าใส่อันนั้นมะข้าวนะเนาะหอ,อมอ่าเนอราข่มซ้อมข้่มเดี๋ยวอยู่ไปถ่ายตอนไปต้มไขรอยู่ได้ไขรมากกับบริต้ม